สวัสดีครับ หมูหันวรรณิภาจังหวัดอุดรนะครับผม หมูหันหน้าร้านของเราจะเป็นหมูคัดนะครับ หนังกรอบทุกตัวนะครับ หมูเราจะมีสองเกรดนะฮะหมูคัดกับหมูตกเกรด หมูสุกจะเป็นหมูคัดนะครับ ราคาเริ่มต้นที่พันสอง ถึงสี่พันครับผม ส่วนหมูตกเกรดเราจะขายเป็นหมูสดกิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท มีเครื่องหมักน้ำจิ้มให้พร้อมครับ หมูคัดกับหมูตกเกรดต่างกันยังไงเหรอครับ คือว่าหมูคัดนี่ เราจะคัดออกมาเป็น หมูหนังกรอบทุกตัว ราคาต้นทุนเราสูงหน่อยนะครับ ส่วนหมูตกเกรดก็กรอบบ้างไม่กรอบบ้างครับ ต้นทุนก็จะต่ำลงนะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ทางออกอุดรหนองคายนะครับ ท่านใดมาไม่ถูกก็ จี พี เอส นะฮะ หมูหันวรรณิภา ร้านจะอยู่ก่อนถึง ทางแยกเข้าบ้านผือ ห้าร้อย เมตรนะครับผม ออกจากอุดรร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ สนใจสั่งจองกันได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า หก หนึ่ง สอง สี่ สาม สอง แล้วก็ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า หก หนึ่ง สอง สาม ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ